ของคุณบุ๊กนะคะบอกว่าอัลตร้าซาวด์ตอน 7 สัปดาห์แต่ยังไม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นควรกังวลมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าในกรณีที่คุณแม่ได้รับการอัลตร้าซาวด์ในช่วง แรกของการตั้งครรภ์เนี่ยแล้วเป็นการอัลตร้าซาวด์ครั้งแรกนะคะ สิ่งที่ คุณแม่บอกว่าซาวแล้วไม่มีเสียงหัวใจเนี่ย จะมีอยู่2แบบซึ่งหมอไม่รู้ว่าคุณแม่เป็นกรณีไหนนะแต่หมอพูดรวมให้เลยเพื่อที่ว่าเผื่อคุณแม่ท่านอื่นมีปัญหาคล้ายๆกันนะคะถ้ากรณีที่เราไปอัลตราซาวด์ครั้งแรก ที่เรารู้ตัวว่าท้องเนี่ยเราไปฝากครรภ์เราอยากไปฝากครรภ์เราก็เลยไปอัลตราซาวด์ซึ่งอายุครรภ์ณวันนั้นถ้านับจากประจำเดือนเนี่ยบางคนอาจจะ5 week 6 week 7 week 8 week บางคน10 week เลยนะคือคิดว่า2เดือนกว่าละมั่นใจมาก ก็เลยมาฝากครรภ์ แต่มาฝากครรภ์เนี่ยอัลตราซาวด์พบว่า ไม่มีหัวใจเด็กเนี่ยคำนี้จริงๆมันค่อนข้างกว้างเพราะว่าหมออยากจะได้รายละเอียดมากกว่านั้น ถ้าสมมติว่าไปอัลตราซาวด์ครั้งแรกเจอถุง โดยที่ในถุงเนี่ยไม่มีเด็ก การที่มีแต่ถุงแล้วไม่มีเด็ก มันก็คือไม่มีหัวใจเด็กอันเนี้ย ยังไม่ซีเรียส เราจะถือว่าเป็นการตั้งครรภ์ระยะแรก ซึ่ง บางคนบอก2เดือนแล้วต้องมีตัวสิหมอต้องมีเด็กสิ เพราะว่าบางครั้งค่ะอายุครรภ์จริงกับอายุครรภ์จากประจำเดือนมันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นการอัลตราซาวด์ครั้งแรกเนี่ยจะยังไม่สามารถที่จะ บอกอะไรได้มากนักว่าไม่มีเด็กแน่ๆหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะต่อให้เราขาดประจำเดือนมา2เดือน3เดือนบางทีไปซาวเนี่ยลูกเราเพิ่งเดือนเดียวก็ได้นะคะไม่สามารถบอกได้เลยถ้าเป็นการอัลตราซาวด์ครั้งแรกนะ อัลตราซาวด์เจอแต่ถุง ให้ดีใจไว้เลยว่าไม่ใช่ท้องนอกมดลูก อันนี้ท้องแน่ๆแหละไม่ใช่ท้องนอกมดลูกแต่ มีลูกในถุงไหมเนี่ยยังตอบไม่ได้เพราะยังไม่มีตัว ต้องรออีกประมาณสักเดือนหนึ่งอะค่ะเอาแบบชัวร์ๆเลยคือรออีกเดือนหนึ่งไปอัลตราซาวด์ซ้ำถ้าไปอัลตราซาวด์ซ้ำรอบหน้าเจอเด็กมีหัวใจเต้นเราจะกำหนดอายุครรภ์และวันกำหนดคลอดจากขนาดของเด็กนะคะ ซึ่งก็ต้องดูเทียบกับอัลตราซาวด์อีกทีอัลตราซาวด์กับประจำเดือนก็เดี๋ยวเทียบกันอีกทีนะคะ แต่ถ้ามีเด็กในรอบหน้าก็คือตั้งครรภ์ปกติแต่ถ้าเกิดว่าเดือนนี้ซาวมีแต่ถุงเดือนหน้ามีแต่ถุงอันนี้เขาเรียกท้องลมนะคะซึ่งส่วนใหญ่ถ้าในกรณีที่คุณแม่เป็นท้องลมคุณแม่ก็มักจะมีอาการแท้งก่อนถึงวันนัดในเดือนถัดไปอันนี้ก็เป็นตามธรรมชาติเนาะ แต่ถ้าไปอัลตราซาวด์ปุ๊บ มีเด็ก เห็นเด็กเลยเห็นเป็นจุดเด็กอยู่ในถุงการตั้งครรภ์โดยที่เด็กคนนี้ไม่มีหัวใจเต้น ถ้าเห็นแบบนี้นะคะ 80% คือทารกตัวอ่อนเนี่ยหยุดเจริญเติบโตนะคะหมายถึงเท่ากับแท้ง คือตัวอ่อนเขาไม่มีชีวิตนะคะการไม่มีชีวิตก็คือเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าบางทีถามว่าทำไม 80% เพราะว่าบางครั้งจุดขาวๆที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ตัวเด็กจริงๆก็ได้อาจจะเป็นจุดแบบเหมือนกับเป็นตะกอนในน้ำคร่ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเรานัดติดตามอีกทีปรากฏมาเห็นเด็กทีหลังแล้วมีหัวใจเต้นก็มีนะคะเพราะฉะนั้นโดยมากค่ะการอัลตราซาวด์เพียงครั้งเดียวเนี่ยครั้งแรกเนี่ยต่อให้เราเห็นหรือไม่เห็นอะไรนะคะใจเย็นๆไว้ก่อนรอรอบหน้านะคะรออีกรอบหน้าสักประมาณเดือนหนึ่งถ้าไปรอบหน้าแล้วยังเห็นแต่ถุงหรือยังไม่มีตัวเหมือนเดิมเนี่ยอันนี้เราจะค่อนข้าง confirm ได้ว่าเป็นท้องลมหรือเป็นเด็กหยุดเจริญเติบโตนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เราอัลตราซาวด์เจอไม่เจออะไรหรือเจอลักษณะจุดแต่ไม่มีหัวใจเนี่ยถ้ารอบหน้าไปซาวแล้วเจอเด็กแล้วมีหัวใจเต้นอันนี้ก็คือการตั้งครรภ์ปกติอยู่ดีเพียงแต่อายุครรภ์และวันกำหนดคลอดเราก็ต้องไปดูกันอีกทีว่าณวันที่มีตัวเด็กเนี่ยเด็กเขาขนาดเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะก็ต้องดูเทียบกับวันประจำเดือนอีกทีเนาะยังไงตอนนี้หมอก็ส่งกำลังใจให้นะคะคุณแม่อย่าเพิ่งกังวลใจมากตราบใดที่เรายังไม่มีเลือดออกทางช่องคลอดคือยังไม่มีอาการแท้งเนี่ยให้เราคิดในแง่ดีไว้ก่อนว่าเดี๋ยวรอบหน้าน่าจะมีน้องแน่เลยอะไรแบบนี้นะแล้วเราก็แต่อย่าลืมเผื่อใจนะคะเพราะว่ามันก็ 50-50 นะคะอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีแต่อย่าเพิ่งเครียดไปก่อนว่าจะไม่มีนะคะให้เราคิดในแง่ดีว่ามีโอกาสแนวโน้มน่าจะมีแหละแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าไม่มีเลือดออกทางช่องคลอดเลยเนี่ยแล้วอยู่ได้จนถึงวันนัดรอบหน้าส่วนใหญ่ก็จะมีเด็กนั่นแหละค่ะมักจะเป็นการตั้งครรภ์ปกติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกแล้วนะคะว่าเผื่อใจไว้นิดนึงเพราะว่าก็มีทั้งกรณีที่ว่า ไม่มีเลือดออกเลยแต่พอมาอัลตราซาวด์อีกทีก็ไม่มีตัวก็มีเหมือนกันนะคะคือมันเป็นไปได้ทั้งหมดแต่เอาเป็นว่ายังตัดสินไม่ได้นะเวลานี้นะคะหมอส่งกำลังใจให้ขอให้เป็นการตั้งครรภ์ปกติก็แล้วกันค่ะ